เดี๋ยวเราไปยามก็ทุกคน กล้าว่ามั่นใจได้มื้อนี้ได้เพราะว่า ฝันดี คันความฝันบอกพี่โตนะ
ฮะบัดนี้ทุกคนเฮามายามทางนี้ทุกคนบัดนี้นะยามอยู่วุ้นบ่ถือลันชองละ
โอ้ยหมูทุกคน ไปพี่ไปพี่ไปพี่ ไปเชียงเหวเลย
เหยียบอยู่พี่นะ เหยียบอยู่พี่ คำมันโกมนี่นะโอ้ยเรียบร้อยแล้วนะ
อ่าแต่ยังมืดอยู่คน อะ สวัสดีสบายดีตอนเช้าๆทุกคน เช้าลีรอ ตอนเฮามาแต่เฮิรนกะ ยังมืดอยู่ทุกคนเดี๋ยวนี้ฮอดหน้านี่ เพราะว่าเฮาจะไปยามแฮวมื้อนี้ทุกคนบ่ได้ยามหลายมื้อแล้ว อีบ่อนนึงนะห้ามื้ออีบ่อนนึงนะเจ็ดมื้อทุกคนแล้วก็บ่อนบ่เคยยามจักเทื่อก็มี แต่แฮวของนายพรานสุดนี่นะ ถือว่าได้ยี่สิบเอ็ดหลังทุกคน แต่มันก็บ่แม่นอยู่บ่อนเดียวนะเป็นกะยักกะยอกอยู่จุดนั้นจุดนี้พอดี สามสี่ จุดพุ่นแหล้วทุกคน เฮาจะไป ยามอยู่ด่านอยู่ภูผมมื้อนี้นะ เพราะว่าอยู่ไห้นี่ก็มีแต่ว่าเฮายามแต่พุ่นลงมา กำลังจะไป เฮาเอาเครื่องอยู่ในเถียงนี่ก่อนเดี๋ยวเฮามาสบายดีอยู่หน้านี่เดี๋ยวนี้นะ นะยังบ่ได้แจ้งคักเลยทุกคนเอ้ย เฮาใช้รถจักรไปมื้อนี้ เพราะว่าเฮาค่าเวทุกคน ก็จะบ่ได้พยายามนะบ่แม่นอย่างอื่นเนาะ ไปส่งสการน้องของแม่เฒ่าอยู่ปูนทางดำทุกคน ทางพระลานพู้น อืม เฮาก็เลยค่าเวค่าการแล้วก็ เวจำเป็นจักเฮ็ดได้ มันต้องมีเวพร้อม แล้วก็ไปดงพร้อม เดี๋ยวเราไปยามก็ทุกคน กล้าว่ามั่นใจได้มื้อนี้ได้เพราะว่า ฝันดี คันความฝันบอกพี่โตนะ ไปเบิ่งนำกันทุกคนพ้นละ ขี่รถเกียวขึ้นไปนั่นน่ะขึ้นไป ตัวจุดบ่เคยเฮ็ดพุ่นแหละมันสิถือนะ แล้วก็บ่เฮาไปสีสารกับแม่หั่น แล้วก็เลาะเลาะยามลงมาฮอดไหเฮานี่ลองเบิ่งทุกคนหลายบ่อน ก็มีความหวังหลายอย่าง กำลัง เตรียมตัวไป ทางก็เริ่มแห้งได้แล้วทุกคน เริ่มแห้งได้แล้วเพราะว่าฝนก็ หญ้าตกหึงแล้วตกวานชื่นนี่ก็พอแต่แข้งเป๊ะ พอแต่น้ำอั้งซ้ำนี้ละนี่ ดีมือนะ ไก่เติบทุกคนได้ไปนี่ได้ ประมาณ สามลักป่ายไปแล้วเกือบสี่ลักไปแล้ว น้ำมันรถก็ประมาณลิตรนึงเพราะว่าทางเนี้ยได้ เขาสิยามแต่เทิงลงมานะแต่ผู้ลงมาใส่ไข่เขานี่ หมูก็มาลงมาหลายแล้วแถวนี้ แต่ว่าอยู่ผู้มันก็มีอยู่เนาะ หมูตั้งห้า ไปลองเบิ่ง พยายาม เฮ็ดไปแล้วต้องยาม คือคือได้ <laughs> ฝันคักกะลีหล่อคืนนี้ <coughs> โอ้ อากาศเย็นอากาศหนาวแล้วเป็นวัดในแล้ว ตึงดูตุนต่างก็ได้แม่ไปนี่ มาได้แม่ทุกคนโซ่ให้เบิ่งนี่ เห็นใจอยู่ เอฟ ซี ว่ามานเด้อนามานเด้อมานสามซ้อเด้อ ธรรมดามันในผ่านตะเก้าซ้ำนี่ได้ละประมาณสองสามโตอย่างอย่างบ่ได้ ถือว่ามันนั่นนะ มันแรงคือว่าละมีคน เอาแล้วมันแรง พอได้ก็บ่ได้ ถือว่าวิทย์ ได้ขัดได้อีกตัวนึงนี่นะวิทย์เลยนะถือว่ามานไปเลย โอ้โหดิดได้ดิดได้ทางเนี้ย มาฮอดด่านนะแจ้งคักแล้วทุกคน มาหักฮอดแกงนี่ น้ำมันก็ หลายเลยแต่บัวหลายแต่ว่าไรนะ พอฝนมันไม่แห้ง พุ่นและแหวเฮานะบ่อนนึงนะ กายนี่ไปประมาณ ลักนึงแล้วก็เฮามายาวอยู่พี่บนที่ศาลกับเมทางนี้ เข้าไปยามทางนี้ก่อนทุกคนไปยามทางนี้ก่อน ไปลุย ไปเบิ่ง เอาเลี้ยวเท่านี้ทุกคน พอมเป็นแก้วแก้วต่อแก้วคือว่าละ เลี้ยวเท่านี้เนี่ย หมูเนี่ยมันสิออกมาหากินอยู่ด่านนี่ได้แล้วก็เฮาดงได้ทุกคน มันเป็นคอแค่แบบอันด่านต่อดงนั่นนะทางนั้นนั่น ทางนั้นนะผู้ทางนี้นะดงดงบ้าน มันเป็นแก้วต่อแก้ว ยี่ห้อแล้ว มานะดีกว่า อ่า ทางเนี้ยทุกคนเลย ทางนี้อาลีอันนี้ ได้ได้อันนี้ โอ้นี่ฮอดแล้วเนาะ ฮอดแล้ว ฮอดแล้วทุกคน ฮอดแล้ว หาจอดรถไว้นี่ ด่านบรรณปอดแถวนั้นบ้านบ้านน้องทราย น้องทรายอม นี่ เอารถไว้นี่ เดี๋ยวนำเลาะห้วยลงไปในเฮวนี่อยู่นี่บ่ไกลประมาณร้อยเมตรทุกคน ไปเยี่ยมยามมันก่อน ถ้าเราเราเลาะห้วยลงไปนี่ถ้าเห็นห้อยถือว่า โอเคเลย บ่นกล่างๆเลย โบราณว่านกล่างห้องตัวหน้านี่ บางเธอนะ เลาะห้วยลง นี่ห้อยเห็นแล้ว ห้อยห้อยฟ้านทุกคน เอาเลาะห้อยลง ซ้ำเสาเสียงนกเหวเสียแซว ตัวนี้ยังยังพยายามจากเธอทุกคน มีคนหล่อห้อยวัน อยู่นี่แหละนะอยู่ทางนี้นะ อยู่ทางนี้ ไปเบิ่งก่อน มืดมันหก การยามแมวเนี่ยคอยไป เบิ่งก่อน ยามก่อน ยามกบคูลางเลยทุกคนอยู่บอลนี่นะเจ็ดลาง มีทื่อ มันฝนตกห้ำจากห้อยเก่าห้อยไม้ทุกคนนะลันจะลันแหละ
คันมันอยู่ปุ๊บ จะมันเป็นอะไรยังไงมันมองจะได้เหยียบเนี่ยนะ ไม้เป็นจนพลิก มันไปเห็นห้อยมันทุกคน อย่าแม่นเม่นมันเห็นนะ มันหมูมันยักษ์อะไรนะ มีแล้วแนวมันแนวแนวเหยียบเนี่ยทุกคน ยันเห็นยันเม่น แข็งมันสั้นเม่นมันมียากได้ ถือว่าบถือทุกคน ยังรอบหน้ามันยังไม่อยู่ตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่อยู่ทุกคน เดี๋ยวรอบหน้าป่ะ พูดบอกห้อยมันมาก็ บ่หมูบ่ เหยียบมันคือหมูเหยียบนะ เนี่ยมันมียักษ์นะทุกคน มันดิ่นกระแทงมันโบจักเลย หมูก็จะเป็นหมูน้อยนะ เอาแล้วกินหมูใหญ่นี่ เอากลางก่อนกลางก่อนพี่ถือ
ฮะบัดนี้ทุกคนเฮามายามทางนี้ทุกคนบัดนี้นะยามอยู่วุ้นบ่ถือลันสองลาง เฮามายามอยู่ทางคันสีกงย่างทุกคนบ่อนเฮาสีสารกับเมพี่ แต่ว่าหมู่แถวนี้ก็มีนะแต่แต่นี่ไปหาบ่อนเฮา ยามกันนี่ก็ประมาณสามร้อยเมตรทุกคน จอดรถนี่ก็ ตัวนี้นะยามสองเธอแล้วทุกคนเก่าได้แล้วมีโอกาสอยู่ตัวนี้ ตัวนี้มีโอกาสหลายกว่าตัวนั้นเพราะว่ามันเก่าได้แล้ว อีกหนึ่งมาหมูนะสีห้อยสีหลายกว่าโมงนั้นพอมันมาสีกงย่างอะเด้ ที่มีลุ้นก็หมูมัดนะมันกงย่างกันแล้วไปไปเบิ่งมันนี่ทุกคน ก็ย่างอีสองจุดบัดนี้อยู่ไหเฮา ทั้งหมดทั้งมวลนะสี่จุดนะเฮาใหญ่แหวนะ ใหญ่ไปจุดไปจุดไปจุดไป เฮายามนี่แล้วเฮากลับไป ไหเฮาไปแล้ว พยายามอยู่ไหหมูไม่ละอ่อนแถวนั้นนะ พยายามเบิ่งตอนนี้ก่อน เป็นไงเลิกอะไปเบิ่งนำกันก่อน จะเครื่องอะไรจากมานก็ยังบ่ฮู้ ถ้ามันมาน บ่ไกลแล้วลงไปนี่ใกล้ๆนี่ เสียงนกเอาเสียงทุกคนหมดแล้ว มีถือซ้ำทุกคนเอ้ยทางนี้นะมือถือซ้ำ ทางเขายามนี่นะมือถือ สองบอดแล้วเขายามนะ หมูหมูมาซ้ำมันยังไม่เบิดเลย เดี๋ยวเขาลงไปยามทุกคนลงไปยามอยู่ไห้เขา ยังเหี่ยวสิบหลางฮะยามแล้วสิบเอ็ดหลางทุกคน แสดงว่ายังมีลุ้นอยู่ อยู่ไห้ก็มีอยู่หมูนะห้อยหลายอยู่ ความฝันจะเป็นจริงหรือว่าเนี่ยใดก็รอเบิ่งกันทุกคน เพราะว่าเขากำลังเมื่อยามทางไห้บัดนี้เขายามอยู่ด่านเลย ไปไปไป ว้าจึงเขาแล้วบัดนี้ ผมเป็นทำพอดีแต่เว้นอยู่เก้าโมงแล้วมาแต่เช้า ตกนกออกออกมากินมากไปเรื่อยเซลนก พยายามอยู่ไห้ก่อนทุกคน คันถือก็ถืออยู่พ้นคันบ่ถือคือว่า หายล่าง ยามไปเรื่อยทำมันถือทุกคน อ้าวตัวหอย มันอ้อพี่ขนาด หอยเก่งคนหอยฟ้าน ตัวบางใหญ่เลย ชาวปลายโลกก็ได้นี่ลงพวก มันนี่ไปเชิงเหวทุกคน มันออกลิ้นอยู่ด่านพี่ มันออกมาแถวแปดพี่ เดี๋ยวยาม ครับยามแล้วก็เมื่อเลย ให้ได้แต่ขี่รถทุกคน คันยางโอ้ย หมดมือ ขี่รถไปข้าวเดียวขี่รถนี่ เฮาโค้งลงไห้เฮาพูดแล้ววันนี้เฮาดงพูดแล้ว เฮาขี่รถไปจอดแต่ละจุดแต่ละจุดละยามมานะ ลงไปพุ่นมาลงไปยามอยู่ไห้นะหากินข้าวอยู่เทงพูดแล้วขับบุถือนะ ยามเบิ่งอยู่ไห้ก็ทุกคน ฮะฮอดดงเลยทุกคนบัดนี้ เฮาสิยามอยู่ดงนี่กับแคมไห้นี่ เพราะว่าอยู่นี่มันมีสองจุดทุกคนอยู่ดงนี่นะมันมีแคมไห้เฮาเนี่ยกับทางเหนือไห้เฮานี่ เฮาจอดรถไว้นี่มาตรด่านแล้วก็มันมีถืออยู่ด่านแล้วก็ยามอยู่ดง หลายบอนบกบอนนึงกับบอนนึง เบิ่งก่อน มันหนีหรือว่าหมูหมูตัวเฮานำนี่นะ กับวันนี้นี่มีโอกาสอยู่ทุกคน เอาไปยามมึงอยู่ตรงนี้ก่อน แถวให้แถวโซนเท่านี้นะ แสดงว่าหมูนี่มีคู่จุดแต่ว่ามันมันดงกว้างอะนะ หึงๆมันจึงครบรอบมาเท่านึง เฮาเฮ็ดทุกที่ทุเรนซำนี้ก็ยังมีมาเนาะ โอ้ทุกคนนะเมื่อเด้ จุดที่สามก็มีมีมานเลยยามจุดที่สามก็ มีมากคืออีแลหมูนะ จักมันไปกักอยู่จุดเลยนะ เมื่อย ข้าวเช้ายังไม่ได้กินทุกคนอันนี้นะสิบโมงแล้วจะย้อนสิบเอ็ดโมงแล้ว ออกก่อน ยังอีกจุดสุดท้ายทุกคน สุดท้ายคือแคมไห้เฮา หรือว่าหมูไปพุ่นบ่มันจะบ่เห็นห้อยแถวนี้นะ เห็นแต่ห้อยฟ้าน หมูบ่มาเลย ยังเหี่ยวห้าหลังทุกคนมาเนี่ยอยู่แคมไห้ฮั่น เดี๋ยวไปยามแคมไห้ฮั่นทุกคนมาเนี่ย คำบ่ทื่ออยู่ฮั่นนะคือว่าจบเลย <laughs> พยายามมาแคมไห้ก่อน ฝนก็จะตกครึ้มฝน พอแต่แต่ห้าโมงทุกคนไปนะ เดี๋ยวนี้สิบเอ็ดโมงยังแล้วข้าวเช้ายังไม่ได้กิน พยายามอยู่ไห้แต่ว่าจบเรื่องคือว่าแล้ว ออกก่อน มาทุกคนวันนี้เราก็สิพยายามอยู่ไห้นี่ ยามอยู่แคมไห้นี่ทุกคนหลังจากลงมาแต่ มาลงมาแต่ยามอยู่ด่านแล้วก็เฮายามอยู่ไห้เขาก็ อย่างแหวสี่ห้าหลังทุกคน ก็เห็นแสงแดดแล้วแดดออกแล้วบาดนี้ ถือว่าโมมานอยู่นี่ก็ถือว่าแล้วนะ หากก็ได้สามบอนยาม มันอยู่กระจักกระจายแหวไปก่อน เอ้าเห็นห้อยเลยทุกคน เห็นห้อยแล้ว ห้อยหมูทุกคนห้อยหมู นี่นี่เห็นห้อยหมู หรือว่าห้อยน้อยกันยังไง หมูมันได้ง่ายทุกคน ห้อยหมูนะ ห้อยหมูทุกคน ไปพี่ไปพี่ไปพี่ ไปเชิงเหวเลยหมูนะทุกคน ไม่ไหม้เลยหมูนะ พี่พี่น้ำน้ำมัน โอ้ ห้อยหมู เขา มีโอกาสอยู่ทุกคนไปเชิงเหี่ยวนี่ มันไปเชิงเหี่ยวอยู่ โอ้ยมาหน่อยดีกว่า มาหน่อยดีกว่ามาหน่อยดีกว่าเห็นห้อยมาแล้วทุกคน บางก่อนมาแล้วถือบอก เสียงมาเขาเอาเลย เสียงมาเสียงมา เสียงมาเขาเอา ที่สุดมีโกมทุกคน นะห้อยนะ นะห้อยหมูกะ มาดูอยู่นี่นี่ นะเยียบทุกคน เหี่ยวมีรันนะเยียบพิษ มันมีโกมท่าใหญ่ดิหมูนะ นี่ น่าสายเหี่ยวนะกระจ้าอยู่นี่ มันมาเยียบอยู่พี่นะ เยียบอยู่พี่ คำมันโกมนี่นะโอ้ยเรียบร้อยเลยนะ พี่ห้ามพี่ อ๋อนะทุกคน ดาดไม่นึกก็ใส่เหี่ยวนะนะห้อยหมูแล้วนี่ พิษหน่อยนึง โอ้ แล้วซาด อืมยางมาพี่ ยางมานี่ แล้วมาดุดอยู่นี่นะ ได้ดิ บุกมันก่อนบุกมันก่อน นี่นะมันเย็บนะเต็มเต็มเลยห้อยใหญ่เลยคันสามซอก เบิ้งเอาไม้มาคว้างไว้นี่บัดนี้ ไม้คว้างนี่ โอ้ย สิได้เด้ทุกคน เหยียบแหวมันมีร้านช้ำ เหยียบลงคุมจะลงลงนะลงน้อยนึง มันมีกูมานะวะแล้วก็ เอาไปยืมมาใส่ก่อน อย่างน้อยนึงรอผล โอ้ยอย่าหายเด้อ นะตัวนี้นะห้ามปื้นตัวนี้นะ ห้อยนี่นะห้อยท่านโต๊ะแคมคุมมึงนะจนลงหดคุ้มแต่แหวมีร้านนี่ ผิดหน่อยนึง เนี่ย มันยังละมาอีกนี่ เสียดายเสียดาย ไปทางเลือกจากพี่ ยางออกไปใส่แหวสองหลางอยู่ทุกคนโบแหน่โบนอนมานี่ทุกคน บางเธอสองหลางนั่นก็มีวะนี่ไปเบิ่งก่อนตัวนี้นะพลาดแล้วเหยียบ อุ้ยถือแล้วนะยังยังน้อยนึงบ่เหยียบใส่แหวนะ พอ เอาเบิ่งสองหลางก่อนทุกคน จากแม้มันขี้ช่วยทุกคนเอ้ยเหยียบแล้วก็บิถือขุมบิถือปะขุม นามันมีค่าได้แล้วห้อยมูนะหากินน้ำมันทุกคน หรือจะเป็นอันนี้อันนี้นะ มันเย็บนะมันเย็บนะแคมขุมจะลุบลงแต่ว่ามันบอกกูโมงแล้วก็เหี่ยวก็มีร้านทุกคน พอ มาแล้วมันฟ้ามันฝนมาแล้ว ลมฟ้าลมฝนมาแล้วนะโอ้กุ้งมาแล้ว หัวมันละถือทะเลมันหากินน้ำมันนี่ป๊อด นะ แลนมาไปหมูนะ จุ๊บจื้อรี ตั้งมีคาดได้ทุกคนเอ้ยเย็บแล้วก็เป็นอันนั้น นะห้อยหลุมหลุมมาพี่ ห้อยหลุมโอ้ ไปหูนี่แหละ <coughs> มันมาแต่ปุ๊บ ไปเหยียบอยู่หัน มันเหยียบปะขุมน้อยเดียวนึงนะกับมัน ไม้เป็นนะ ดาดน้อยเดียวนะ ไปหมูนะ เอาละข้องว่ามันสิถือทุกคนเอ้ย ถือว่าโบหมานอย่างนะ พอแต่วุดวิด พอแต่เฮ็ดให้หาย พอเหยียบเต็มเต็มเลยก็บ่ มันเป็นอะไรเนาะ อันนี้แหละเขาเสียงว่า ล้มเลยเตะไม้จะล้มเลย นายพรานจึงว่ามันขี้แฉนงนะมันอันนี้แหละบ่เคยจมไปอยู่เฉยเลย แล้วแล้วปีนี้ บ่ได้อ้าง เอฟ ซี แล้ว ผิดน้อยผิดหลายผิดน้อยผิดหลายอยู่ ฝนก็จะตกแล้วทุกคน บ่จักแนวว่าทุกคน แบบว่ามันเย็บนะนะหมูนะหมูสี่ห้าโตว มันเย็บอย่างน้อยนึงบ่โกมกับผมแหวมันเย็บป้ามันเดี๋ยวมันลุบลงไปแหวนี่มีรันจำทุกคน แบบมันไม่ถือมันบ่ถือไม้แป้นนะทุกคน ถ้าไม่ถือไม้แป้นมันก็สิบ่บ่ยากทุกคนเพราะว่ามันบ่ได้โกมกับโมง นี่มันมาหากินมันต้นแถวนี่หมูนะ มีแต่ล่อไปล่อไปเลยเลยมันละบ่ได้นะ นี่ มืดฝนกำมาเลยทุกคนนี่ แต่ว่าฝนตกห้ำห้อยไหมนี่นะหมูนี่มันลงไปแล้วนี่ เขาอ่านว่ามันอยู่นี่หมูนะ ตอนเขาล่ำน้ำชุดนั้นนะน้ำหมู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 หลายๆชุด ที่ปล่อยวิดีโอให้ทุกคนดูเบิ่งนะตอนนั้นนะ อยู่ตรงตัวนั้นแล้วมันย้ายมาอยู่นี่หมูนะ ย้ายขึ้นมานี่มานี่มาเยี่ยมแมวในผ่านอยู่นี่นี่ เยี่ยมแมวในผ่านอยู่นี่แล้วมันกลับคืนนี่แบบนี้นะเขาอ่านมันอยู่นี่หมูแบบนี้ เขาอ่านมันอยู่นี่ แต่มันเป็นฟ้าเป็นฝนแล้วนี่นะ เดี๋ยวเมื่อพักผ่อนอยู่เถียงนี่เขาจะมาลัดตรงนี้คันฝนบ่ฝนยานะนะฝนตกอย่าเอิญนะ เขามาลัดตัวนี้ต้องอยู่นี่รถหมูไปไหม พลาดแล้วเหี่ยวนะ ต้อง มือแรงนำวิทน ออกก่อนมันนะไปใช้เถียงแล้วฝนจะตกห้ามเลย นี่แหละก็แนวทุกคนเฮาบ่มือบัดนี้เฮาเห็นจุดหมูเลย มัน บ่เย็บเหี่ยวเฮามันดาดน้อยดาดหลาย แต่ว่าเฮาสิใช้วิธีไหม มื้อแรงคือเฮานำอีมื้อแรงนี่ บ่อนเฮาเว้าโลดหมูนะเพราะว่ามันเป็นคอแคคอแคมันบ่กว้างบ่ขวางปานใดนะ ถือว่า มื้อแรงนี้ เฮาสิไปตะเวนเพราะว่าเฮาสิอยู่ลัดอีกทุกคน เพราะว่าเฮาถือเข้ามาแล้วอยู่เถกนี่ เฮาสิไปลัดอีกมื้อแรงนะมัน พลาดแล้วเหี่ยวนะทุกคน พาเฮาคล่องพอมันสิถืออีหลีได้ มันดาดนิดเดียวนึงนะ ก็ จักสิเฮ็ดไหนทุกคนเออเฮาหมดพื้นเยอะหมานนะแต่มันมีหมาน แต่วิดีโอเฮาก็จะปล่อยให้ทุกคนเบิ่งเพราะมันเยอะทุกคนได้รู้ว่ามันเย็บส่ำใด นะ อย่างน้อยหลายส่ำเลยนะ เป็นแต่เสียดายนะทุกคน เดี๋ยวมาแลงต่อกันใหม่ทุกคนต่อ อี พี หน้าเฮาอยู่ไห้นี่เดี๋ยวนี้ โชคดีทุกคน สบายดี และสวัสดี